แม่จ๋าเอร็ชักลันให้ผมหน่อยสิแล้วใครส่งเสียงดังกันเนอะนี่มันเพิ่งบ่ายสองเอง <c oughs> เดี๋ยวก่อนนะั <c oughs> น,นที่สุดวันที่สามเตุลาคมมาถึงแล้วงานหมายความว่าช่วงเวลาแห่งการแก้งน้องสาวในวันหวเวีนที่น่าคนลุกได้ร่ำขึ้นแล้ว <c oughs> และสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือผีทำมาจากลูกปองกับผ้าสีขาวและอย่าลืมใบหน้าน่ากลัวน่ากลัวด้วยนะ เป็นไงล่ะน่ากลัวปะ uh huh. งั้นก็ไปกันต่อเลยต้องย่องไปเงีย,ย uh huh. บๆบูนี่น้องสาวของันกำลังหลับฝันดีอยู่เลยให้เราไปแขวนผีไว้เหนือหัวของเธอกัน uh huh. มันเป็นสิ่งแรกเธอจะได้เห็นเมื่อเริ่มตขึ้นมา uh huh. จากนั้นเธอต้องตกตะลึงกับมือของตัวเองเพราะมันคือถุงมือมือยักษ์ที่หน้าขนลุกเอ uh huh. จากนั้นเธอยาจะต้อไปหาฉันแต่เธอจะไปไหนได้ไม่ไมก,กลเพราะมีลูกกอดกลมๆอยู่ใต้เท้าของเธอต่อไปเป็นส่วนนิ่เดียที่สุดสามสีเขียวในจานเธอจะต้องลงและเอาหน้าลงไปด้วยนี่มันต้องตลกมากแน่แ <Yeah. S 1> และนี่คือขั้นตอนสุดท้าย <Yeah. S 1> กันดาบกําแพงอินตอนนี้ไปแอบดูกันและคอยหัวรอด้วย อ๋อช่างเป็นเช้าที่สงบสุขจังแบ่จ๋านี่มันสับปะหลาอะไรกันเนี้ยหรือว่าฉันไปสับปะหลาไปแล้วอ๋อมันก็แค่ถุงมือเออมันต้องเป็นเบส่นแน่ฉันจะล้มเอ๋อหวว่าจะไม่ใช่น้ำมูกนะขอกันทีเบสตอนนี้พี่ต้องนอนฉันจัดการอะไรกันเนี้ยมันเคยมีประตูนี่นะอ๋อเหมือนก็แค่วอลเปเปอร์อรุณสวัสดิ์น้องสาวสุขสันต์วันฮาโลวีนนะ ทำไมเธอตื่นมาไม่อารมณ์ดีอะเป็นรายการที่เจ,จง๋งจังเลยและใส่ตามไม่ได้ด้วย <S <s เราต้องหาอะไรกินเป็นอาหารเช้า <S <s โอ้นมและเราก็ต้องการซีเรียลเป็นอาหารเช้าด้วยเยี่ยมมากตอนนี้น้องสาวเจกำลังอีกอะไรการมากจนฉันอดไม่ได้ที่จะแกล้งเธอเค้ซ hey, ีเรียลหวานๆลงในช้ําของฉันให้หมดแต่สำหรับน้องสาวของฉันมีสิ่งน่าสนใจมากกว่านั้นนอนที่น้าขยขแยง ตอนนี้เราเทหนอกลงไปในกล่องเรียลยที่ว่างเปล่าแล้วก็เอาไปให้เจนลองบอกว่าเธอจะชอบอาหารเช้าแบบนี้นะ<อ>เพียงเท่าน,นี้ก็ไปเสิร์ฟได้เอ๊น้องสาวฉันเตรียมอาหารไว้ให้เธอด้นะอาหารเช้านะแล้วข้าวนี่ถ้วยนมแล้วก็ซีเรียล<อ>ไม่ลืมช้อนด้วยนะกินใะห้อร่อยอ๋อน่ารักจ้งเลยพี่ชายขอบคุณนะฉันกำลังเพลิดนกับรายการนี้ฉันเตมาตั้งแต่เช้าแล้วยังหยุดไม่ได้เลยและยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยพี่รู้ว่าฉันชอบซีเรียลกับนม อ๋อดูเหมือนว่าฉันจะหิวมากมากกลิ่นหอมดีจังเลยเออหน้าคีอขีแยอ่ะเบนเฮ้ยเธอกินหน่อไมนาหารเช้าฉันต้องเรียกเธอว่าคนรักหนอนฉันนั่นเธอเด่นจริงๆขึ้นมาได้่ปจะแกงพี่อยังไงดีมาทำต๊อปลอมกันเธอใช้ผ้าปูสีดำมีรูสำหรับหน้าได้นะจากนั้นก็วางป๊อบคอร์นไปด้านบน แ,แต่งหน้าผีน่าก,กลัวน่าก,กลัวตอนนี้เราก็ไปหลอกได้โอ้ว้วาวป๊อบคอนตันถังเลยอ่ะเจ๋งเลยทีนี้มากินขนมพร้อมดูวิดีโอเจ๋งไปดีกว่าเธอตลกจังเลยทั้งหมดนี้มันดูน่าสงสัยแต่ป๊อบคอนก็ดูน่าเหลออยู่ดีโอ้ยฉันนำไปสา่กันนิ้วฉันเป็นปีาสาร์ป๊อบคอนเธอไม่สามารถกินป๊อบคอนของฉันได้อย่าก,กินฉันนะฉันได้ไอเดียเจงๆมาแก้หนอนสาวได้อีกแล้ว,วฉันเพิ่งได้มือปอมมา และเจกลางตกแต่งห้องสำหรับฮาโลวีนด้วยมันต้องตลกแน่นอนที่ฉันบังเอิญจาะมือตัวเองเ้อตอนแค่ต้องใส่มือปลอมแบบนี้เยี่ยมมากตอนนี้ก็เป็นช่นนัาของฉันได้เจนเธอทำอะไรอยู่อะให้ฉันช่วยนะเ้าเครื่องมือมาด้วยอะตอนนี้ฉันจาบลงที่ผนังจากนั้นก็ตอกตะปูโอ้ยฉันรู้สสกพันจมูกอ่ะโอไม่นะมือฉันฉันจับมือตัวเอง นี่มันมือของเบนมันคือมือปอมที่แก้งเก่งกันไปแล้วนะแต่ฉันมีอเดียที่ดีกว่าฉันจะแก้เขาด้วยสมองเทียมตอนนี้ฉันต้องการผ้าพันแผลเปื่อนเลือดทราะงั้นใส่เลือดเทียมลงไปแล้วก็จุ่มผ้าพันแผลแล้วหลัก็สัอนทุกอย่างไว้ใต้วิตอนนี้ก็ไปหลอกได้แล้วทำไมเรสเดนถึงหยิบไม่ดอกบ้านมจาด้หนังสองควันต้องคื่นไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยจะเกเดอะไรตอไปโอ๋เจมมืหนังกับฉันเหรอมันฟังหอยสุดปด อะไรไม่อยากแบ่งฉันเหรองั้นฉันจะดึงผมเธอ,อยห้เด็กตะตะเกิด<ะ>อะไรขึ้นเนี่ยเจนสมองคนท่านมันเปลี่ยนมาแม่จ๋าจะไปเรียกแม่แล้วเข้าวิ่งเลยพี่ชายและฉันได้อไอเดียใหม่ให้ฉันแกล้งเป็นพี่ชายของฉันตอนนี้ฉันจะแกะสันหลังหน้าตาน่ากลัวจากทุกท้องมันต้องทำให้เขากลัวแน่น,นอนน,น,นี่จะเป็นปานาลนาลจากนั้นก็ปลา เสร็จเทียนเข้าไปข้างในก็เสร็จแล้วตอนนี้สัตว์ประหลาดฟักคองของเราต้องไปอยู่ใต้เตียงของเบนยังอยู่ในความมืดใบหน้า,นา,นายังดูน่ากลัวขึ้นแต่ว่านี่ยังไม่หมดนะเราต้อง,งเทงรอยเท้าเื้อรลือดไว้ด้วยเหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดสั้นตัวอยู่ใต้เตียงของเขา <S 2> <S 2> <S และตอนนี้เราต้องหนีแล้ว ที่เบนจะมาเพลงบอดของฉันกำลังเล่นพอดีเลยใช่แล้วนี่ก็ท่อนที่ฉันชอบบังดิสุยูเฮ้ยนี่ลอยอะไรกันเนี่ยทำไมมันถึงเดินไปใต้เตียงของฉันเน่ะฉันกลัวใครอยู่ใต้เตียงกันเบนจาเป็นเจ้าเิสประหลัใต้เตียงแอนเราต้องหาคุณแจพคอจากที่นี่ให้ได้ในนี้มันน่ากลัวมากอยู่แค่ฉันไว้นะโอ้ มีตู้เซฟด้วยอ่ะมันถูกล็อกทั้งหมดถูกล็อกหมดเลยโอ้ด <Yes. S 3> oh, ูนั่นสิมีคุณแจอยู่ในกล่องแน่นนะมาดูกันว่ามีอะไรจะหากุญแจามาเดี๋ยวนี้เออนักแสดงมันขยับได้ด้วยอ่ะแต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ว <What? S 1> ะฉันเจอมันแล้วน่ากลัวมันคือนอนอย่าง right, right, นั้นฉันก็เจอกุญ <all right. S 1> แจเยี่ยม <c oughs> แล้วในโตู้เซฟมีอะไรแม่จ๋า ใหมาลบกวนฉันเป็ดประตูฮะได้ไม่หัวกินล็อกในเซฟเออร์อย่ามาหลอกกันเลยนะเดี๋ยวฉันจะดูเองเป็ดประตูซาจันนอนแม่จ้าฉันกลัวฉันบอกเธอแล้วอ๋ออ๋อดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วยครั้งนี้นจะไปอ,อะไรนะมาดูกันแต่ครั้งนี้นตาเธอเ oh <my> ออฉันไม่อยากรู้เลยโออมีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อ้พเอเจ้าอย่าก,กินฉันนะแต่ยังไงก็หาคุณจให้เจอ คุณจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลยโอ้อยู่ไหนอะเอ๋อ๋อมันอยู่นี่เองเฮ้ยปยายาอย่งอะแต่ฉันได้กุญแจแล้วเราต้องเปิดตู้เซพฟพดีกว่าฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีคุณแจอยู่ห้องนี้แน่นๆอูยไม่นะฮะแต่อชอบคุณแจดอกนี้ไหมแดนน่ะชอบปะันเล่นตู้เซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้วก็ได้สิดูโอ้อะไรอ่ะรู <What? S 1> ้สึกแปลกๆปลกบางอย่างที่มันลืนล่นๆเออแม่จา๋าซึ่งอาจจะไม่ใช่น้ำมูกนะโอ้ได้โปรดเอ๋อฉันเจอคนแจแล้วละ่ะมันอยู่ในนี้เอ๊น่าใครขี้แยมันคือน้ำมูกจ,จริงๆหรือเปล่า <Okay. S 1> ช่างเถอะลืมมันไปแล้วไม่เปิดตูเ้เซตกันดีกว่าในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอนมาดูกันตู้เซตมีใครอยู่บ้าง อาแม่จ๋าฉันถูกคลองเข้าจมตีช่วยด้วยช่วยฉันทีแยฉันคิดว่าฉันเลิกปิดตู้แล้วโอ้มีกล่องใหม่มาแล้วฉันต้องไปหากุญแจแล้วหรอได้ขอให้มันไม่ใช่สิ่งเป็นชีวิตนะมีบางอย่างเล่นเลอยู่ข้างในนี้ฉันไม่รู้มันคืออะไรแต่มันทําให้ฉันรู้สึกแย่มันดูเหมือนสมองเลยฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยโอ้กุญแจอยู่นีนไงแล้วเมื่อกี้คืออะไรคิดไปนะแต่ฉันจะเปิดตู้เซฟเองและข้างในคือ เอ้ารถเข็นเด็กน้อยน่ารักจืงนเลยและใครนอนอยู่นี้นะแม่จ๋าเป็นคนกระดูกเล็กๆอะ่ะเอามันออกไปออมีกล่องใหม่มาแล้วโอเคเราใก็้จะถึงความจริงแล้วเออคราวนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะไม่มีปัญหามีบางอย่างที่นุ่มและก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วยโอยฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะเราต้องเจามันเข้าไปรู้สึกเหมือนเจลลี่เลยเอ,อ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆฉันกำลังเข้าใกล้คุณแจแล้วอ๋อนี่ไงคุณแจโออเย่หยิมมือเหนียวจังและอะไรอยู่ในตู้เซฟนะเราไม่ไหวแล้วอยากลื้อเออแดนชิยด้วยจังถูกล่อลงไปนรกอ่ะชิยด้วยฉันไม่อยากไม่เดินไปออกมานะตีเลยตีเลยเฮ้ยเธอเค็มมะเยี่ยมงั้นแล้วกล่องต่อไปมันแล้วเราต้องไปหาคุณแจนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยแม่จ๋านี่มัน เหมือนหนูเลยฉันจำได้ฉันกลัวนหนูที่สุดอะเราข้ามิสเตอร์เมาสฉันแค่อยากได้คุณแจอยากกัดฉันนะแต่คุณแจแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่นะนี่ไม่ใช่คุณแจเอามานันออกไปเแล้วคุณแจอยู่ไหนอะโออยู่นี่เองไหนที่สุด <All> right, มาเปิดตู้เซฟกันดีกว่าพร right, right. ้อมหรือยัง <Yes. S 1> อะไรอีกข้างในอะเออนี่อาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะ ไปของแล้วเป็นสีแดงอ่ะมันจะเลื่อนหรือเปล่าเนี่ยฉันกลัวเลยมีเออืุนแล้วเข้าตื่นสีตั้ติก่อนอเ้อคือคนตอบปบชอบไปหากุญแจนะแต่ก็ได้ไม่มีปัญหาหวังว่าคงมีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะอ๊อมีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วยรู้สึกเหมือนว่ากาลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะ่ะมันคืออะไรอะ่ะอืมต้องขุดไปเรื่อย โอ้ไม่เด้วเจอคุณแจนะอ๋อนี่ไงคุณแจไปเปิดตู้เซฟก็เลยดีกว่าน่าจะเป็นปุ่แจานสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละแล้วอะไรอยู่ข้างในนะโอ้ดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่างแดนอยากกดไหมเอาเลยเอาาเอใป้กดดีกว่าก็ได้กดแล้วนะเอออะไรกินเนีย่ยแม่จ๋าไม่ตายฉันถูกลากด้วยของเหลวเยอะมากเลยบอกว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะเออแดน มีกล่องใหม่มาแล้วแต่เปิดแล้วเข้าเออฉันต้องไปอีกแล้วเอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างในวันนี้ไม่ได้ขยับได้อีกแล้วแต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออเออฉันอยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้วแต่อะไรอยู่ข้างในอะเอาไม่นะสิ่งนี้ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือเมลแอมซ่าขนาดตัวใหญ่ถ้าก่อนนี้เคยฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้วอะไรข้างในนะ โอ้มีอ๊ะมีอเฮ้ยฉันพยายามจะไม่ขยับแต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะเอาเอาไปทีแดนมันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะจบกันมันต้องกินฉันแน่แน่ทำยังไงดีฉันสดมันออกแล้วน่ากลัวมากมีอ๊ะกล่องมาแล้วอีกแล้วมันมีกี่กล่องกันนะฉันหวัว่ามันจะไม่มีสับเปลาาอยู่ขค่ไหนเ๊ะมีบางอย่างเล่นเอยกแล้ว ทำไมฉันถึงเจอตด้น่ะเขอยากขยั่งนะอ่ะเราต้องตัง้ตงใจหากุญแจสัมผัสม,นมานแล้วฉันไม่ถึงอึเลยอ่อขายากขยั่งจริงๆดีนะไม่มีกลิ่นเหมน็นงั้นก็ดีโอ้ฉันพบกุญแจแล้วเออมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมโอ้มันคือค็อ้โกลตพิเศษไปเลยอร่อยมากอย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆอยากลองไหมแดน <Okay. S 2> ก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะอะไรอยู่ข้างในนะต้องเป็นของดีแน่ๆน่มาดูกัน เออมันคือฟักทองงั้นเหรอสมัตแล้วมันดีฟักทองจะไม่ทําอะไรเราหรอกแล้วเด็กอยู่ข้างในอะมีอะมันใจอยู่ข้างในเราจะออกไปจากคุ่งนี่แล้วไี้สุดเย้เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้วเอาไปกันเถอะสมัองเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะมันลองเปิดกันเถอะเย้มันได้ผลละรีบออกไปกันเถอะเย้อ่ะไปกันเลย นูน้อยว่ารูปเสร็จแล้วเธอต้องการกินอะไรล่ะเธออยากกินแพนเคก้กทุกคนทำได้ไหมพร้อมหรือยัง <All right. S 1> พร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้วล่ะย่าพร้อมแล้วโอ้คุณย่าโอเคไหมคะไม่ไรหักหรือเปล่าเนี่เอาล่ะงั้นไปเริ่มกันเลยแป้งของย่ก,ก็พร้อมย่ารู้วิธีทำแพนเค้กที่อร่อยต้องทำยังไง <All right. S 1> ตอนนี้เรามาทำกองแพนเค้กสำหรับเด็กน้อยกันเถอะและจากนั้นก็อืมกินหอมมากเลย เอาละเรียบร้อยตอนนี้ก็เพิ่มความหวานลงไปด้วยและหลานลักของย่าต้องชอบมันแน่ๆจะเพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิ้ลของโปดและก็เนยด้วยส่วนฉันทำแพนเค,ค้กสี่รุ่งเพราะว่าฉันมีแป้งเอาครบทุกสีเลยสุดยอดเออทำไมสีฟ้าไหลไม่ออกละ่ะทำไมอะ <What? S 1> ออกมาสิเอ้ยแป้งเต็มหน้าฉันเลยอะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องหัวฉันเอาก็เรียบร้อยแล้วทำอาหารต่อกันเลยเอาล่ะนี่คือเพนเค้ชินแรกสมบูรณ์แบบมีสีรร้งาชขายอยู่ในคอนได้ยังไงใช่แล้วต้องมีมันด้วยทำเสร็จแล้วล่ะคุณย่าคิดว่าไงบ้างคะสวยงามมากฉันไม่เห็นมีสีดำเลยมันอยู่ที่ไหนติงโอ้ <Yes. S 1> แกมาแล้วไเอาสีดำาให้ฉันทีขอบคุณเยี่ยมมาก ย่าลงไปสักสองสามหยดเท่าน,นี้ก็เรียบร้อย <Okay. S 1> ตอนนี้เราก็ดูดแป้งขึ้นมาด้วยเข็มฉีดยามันชื่อวัสดุกมากขึ้น oh, oh. ตอนนี้ฉันจะวาดแยงแมงม,มุมแล้วก็แมงมุมที่น้ากลัวมากๆให้ดูอืม oh. น่ารักสุดเลยอืม oh. ดูนั่นสิ oh. ตงแต่งจานด้วยเลือดสดโอ้ oh. หมายถึงน้ำเชื่อมรสสตรอบเบอรี่นะ ก็วางเย,ย่แมงมุมและแมงมุมน่ารักของฉันลงไปผลงานชิเดกของฉันโอ้ว้าววนสุดด์มันออกมาสยองเอ้ยน่ากินนะน่ากินมากมากใช่ทุกคนพร้อมหรือยังเนือน้อยแลเรียบหลองตอนนี้นมันยังร้อนอยูแ่แล้วเรามีอะไรกันบ้าง hmm. ทุกจานสวยมากเลยโอ้ยนี่มันคือแมงมุมจริงๆันเหรอ oh. แม่จ๋าไม่อ่ะมันคือแพนเค้กวนสุดสัปดา์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วแต่ว่าบางทีมาเ,าเราก็ได้เห็นกันได้นะ ในมุมทั้งน่ารักแล้วไม่น่กกากดซึกนิดมันเป็นของกินนะอร่อยจังแล้วอะไรต่อ <Okay. S 1> โอ้แพนเค้กขนมชื่อมชาม mm hmm. น่ากินจังเลยไ้นมาลองกัน oh. ทังอร่อยแล้วก็หวานด้วยอืมย่มยม,ยม <Yeah. S 1> แล้วอะไรต่อโอ้ว้าวมันคือแพนเค้กรูปมินิคอนและใส่รุงด้วย สูงงเลย,ยในคอนขอนฉันแล้วก็เป็นข้าวปลาอ,อืมมาอะไรกันบรรยาย a l right a l right, all right. และแพนเคธิช,ชนาก็คือ,อยูนิคอนอินนี้ดินดินด,ด,ด้วยครั้งนี้หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายส์ทำได้ไหมหนูแฮปปสุดเลยหนูหน้อยไม่ต้องห่วงนะ คนคือมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในห้องครัวใช่ไหมคะคุณยา่าใช่แล้วแบบเอ้ยที่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาจากไหนกันแบบเอ็นิตระวังด้วยสิย่าแต่ไมเลด้เปลกมาฝรั่งทั้งตัวเลยแบบเอ็นิตเออย่ยากดไม่ลงหรอกเธอนี่น่ารักจริงๆความสุขของย่าให้ช่วยเหรอก็ได้นั้นลิบดึงออกมาให้ได้อีกนิดเดียวได้แล้วขแบบอบคุณคะ่ะคุณยา่าต่อไปจะหันมันได้มีดแบบพิเศษ ดูสิเป็นชิ้นมะครื่งที่สวยมากๆแบบอยากๆนะความคิดบ้าๆข้ามาในหัวฉันเีงแล้วล่ะฉันจะทำรับฝรั่งหลักสีมันเจ๋งใช่ไหมฉันได้มาฝรั่งสีรุ้งสุดเจ๋งหนูนอนต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆเรียบร้อยใก้เสร็จแล้วล่ะเลยแค่ต้องเอาไปทอดฉันมีกระทะและก็น้ำมันด้วยจากนั้นก็เตาจะต้องไปทอดกันเจ๋งใช่ไหมมันง่ายมากจนฉันอยากมัเป็นเชฟเลยนั่นนี่แค่ต้องใส่หมวกใช่ปะจะเป็นสีรุ้งไหมนะ ตอนนี้ก็มาเร่งที่จานมันฝรั่งของฉันพร้อมแล้วป <Wow. S 1> ีนิดเธอเก่งมากเลย <Yes. S 1> มันออกมาดีจริงๆนะะนะแจะทอดมันฝรั่งเหมือนกันแต่ว่าย่้ามันฝรั่งแบบธรรมดาไม่มีสีนะแต่มันก็อร่อยมากมา <c oughs> แล้วก็กรอบด้วยหยุดกินไม่ได้แน่นอนจากนั้นต้องใส่ซอสมะเขือเทศด้วยอืมอร่อยมาก ส่วนมันฝรั่งของฉันก็สุกแล้วตักใส่จานได้ตอนนี้มาเปลี่ยนสีกันอ๋อแล้วนิดหน่อยนะแน่น้อว่าสีดำเหมาะกับฉันมากแต่ฉันไม่พร้อมสำหรับสไตล์ใหม่แบบนี้ทั้งนั้นฉันอยากทำมันฝรั่งเป็นสีดำไม่ใช่ตัวเอง๋ยวฉันทำมันฝรั่งจากนรกที่ร้อนแรงของจิีตอนนี้แหละขั้นตอนสุดท้ายแล้วว้าเธอคงไม่คิดใช่ไหมว่าฉันแค่มันฝรั่งสีดำนะ มันชื่อคลาวสหนูน้อยมันฝรั่งพร้อมแล้วล่ะตอนนี้มันลองกันเลยว้าวนมัฝรั่งที่สวยงามจริงๆส่วนเวนสเตทร์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะแต่หนูจะไม่กลัวอีกต่อไปมันคือมันฝรั่งอะไรสดๆด้วยหยุดไม่ได้แล้วแล้วต่อไปคืออะไรอ้มันคือมันฝรั่งธรรมดากับซอสมะเขือเทศอันนี้ก็มีแล้วนะ อร่อยมากมากมากเลยอะไอร่อยเกินบรรยายเขาแต่จานนี้ทำให้เหนูวสนใจสุดๆมันคือมัฝรั่่งสีรุ้งหนีเคยเห็นมันแค่ในฝันเท่านั้นนนเี่แล้วฟันก็เปลี่ยนสีด้วยหนูอิ่มแล้วล่ะ แต่ผู้ชนะก็คือมาฝรั่งสีรุงว้าวอินเนทัชไนอีกแล้วละ่ะยินดีดได้นะทำได้ดีมากหนูหน้อยเกิดว่ารูปเสร็จแล้วครั้งนี้คืออะไรข้าอยากกินเบอร์เกอร์ว้าวทุกคนพร้อมหรือยังแน่นอนต้องพร้อมอยู่แล้วย่าจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของหลานเลยตอนนี้จะเป็นขนมปังจากนั้นก็เพิ่มมะเขือเทศที่หั่นเป็นแว่นๆนซะก่อนนะแบบนี้เลย และเนื้อสับด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทอดเนื้อจากเนื้อสับที่ดีเท่านั้นแบบนี้และหนังจากนั้นก็สามารถอามาประกอบน่างกันได้ขนมปังผักสลัดสดๆเนื้อชุ่มฉ่ำชีสมะเขือเทศและขนมปังอีกชั้นหนึ่งโอ๊ oh yeah, ยย่าทำเสร็จหมดแล้วละ่ะโอไม่เอานะอินิดมันแค่แซนดิชง่ายๆไม่ต้องมา้อ,อ,อนย่าเลย เอาล่ะหนูก็มีไอเดียเหมือนกันขนมปังมันธรรมดาเกินไปจะใช้อะไรที่อร่อยมากกว่าน,นั้นโดนนัทจากนั้นราดด้วน้ำเชื่อว้าสตารบริวรนหวานวัตถุดิบก็คือขนมและขนมเยอะๆหนูน้อยชอบทุกอย่างที่มีรสหวานเปรี้ยวและก็อร่อยด้วย <c oughs> ขนมหวานคือสิ่งที่สำคัญที่สุดมันอร่อยมากเลย all right, all right, เอาล่ะ<ๆ>เหลือ<ๆ><ๆ>แค่พวกมัชฉันเลลด้วย ืมน่ากินทั้งอร่อยแล้วหวานด้วย yeah! What? What? ฉันอยากกินมันเองเลยนะั่นเนี่ยดูสิสวยงามมากพร้อมแล้ว uh oh. เอาละขนมปังดำของฉันพร้อมแล้วจากนั้นใส่ชีสลงไปเนื้อทอดแดงๆเ, uh oh. เราต้องการชีสมากกว่าน,นี้และก็เลือดด้วย โอ้ฉันหมายถึงซอสมะเขือเทศนะใช่แล้วเยี่ยมมากและอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะการตกแต่งมันฝรั่งทอดมันจะกลายเป็นเล่นที่หมดสมบูรณ์สบัดของฉันเองติ้งฉันต้องการความช่วยเหลือใช่ไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่กินทุกคนหรอกมันไม่มีปากด้วยซ้ําเธาอยากได้ยาล่ลูกตาของฉันงั้นเหรอนี่ฉันก็อยากกินมันเหมือนกันนะขอบใจมากติงตอนนี้เอายาล่ลูกตามาให้ฉันมันเหมาะกับเธอมาก แต่ตอนนี้เบเกสของฉันตักกันมากกว่าบเกสของฉันกมานารักมากอมให้ลองแล้วเบเก็โดนกินมากเริจากอัไหดีนะงั้นเริ่มจากสับปะรดลกันอ้าตลกมากเลยแล้วก็อร่อมากด้วยแล้วอะไรต่อออใช่แล้วบเกชนิดเดียวันที่หนูวาเลยมันต้องอะไรแน่นอน งั้นมันลองกันเอ๊ะมันหัวหอมน่าใครพียงม่ล่ะหนูไม่อยากรออีกแล้วคนย่าหนูไม่ชอบกินหัวหอม <Really? S 1> เอาล่ะยังเหลืออันที่สดใสที่สุดอยู่มันคือบัคก้าหวานๆจากงๆหนึ่งนั่นหรอมีมัชเป็นเล่าด้วยมิลแลอหลอยทั้งหมดอแล้วเอยหนูเลอกไม่ได้งั้นมานับกัน <Yeah. S 1> และผู้ชนะคือจานนี้ถ่ายมีเยมลี่ลกตาด้วยแบบนี้ชนะใสใส เวนส์เดย์ยินดีด้วยนะมันทำให้เธอดีใจใช่ไหมโอ oh, wow. ้วเราเข้าเวนส์เดย์ยิงให้กว้างกว่าน,นี้สิยิงฟันเลย <No. S 1> ไม่หรอช่างเถอะที่มายิงที่สวยมากนะ ah. หนูอยากดื่มโกโก้ทุกคนทำได้ไหม <Okay. S 1> ทุกคนพร้อมหรือยัง <Yes. S 1> ผมรู้ว่าจะทำได้นะเขาจะเิ่มเป็นคนแรกละเร็วเข้าตอนนี้อยากจะผสมผงโกโก,ก้กับนมในหมอ้อมันจะออกเป็นโกโก้ที่อร่อยที่สุดเลย mm. มาเพิ่มช็อกโ <Yes. S 1> กแลตแท่งกันด้วยนะ เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อยและโกโก้ต้องดื่มจากแก้วที่มีหน้าของคุณย่าอยู่เท่านั้นดีขึ้นเยอะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งที่นี่ <Okay>. oh. คุณย่าเก่งที่สุดเลยคะ่ะแต่ก่อนฉันก็ไม่แพ้กันโกโก้นะ mm hmm. ฉันเจอช็อกโกแลตที่รอรรมากด้วยตอนนี้ต้มน,น้ำตาลลงไปลนหมอ้อใ <Okay. S 1> ช้แค่แค่นิดเดียวนิดเดียวนะเ okay. uh huh. ออมันหกไหยคะ แตอนนี้ก็นมเอ haar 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 ้ยเ้ทำหกซสแล้วแต่ว่ายังเหลือพอสับโกโก้อยู่บ้าง <Okay. S 1> เอาล่ะต่อไปสีขาวหน้าเบื่อต้องเต็มสีฟ้าเหมือนท้องฟ้าด้วยดูสิสวยจังเลยแล้วก็ครีมสีเหลือนจะมีประโยชน์ตอนนี้เราจะวาดมันที่ปากแก้วแล้เริ่มสปริงเข้าสีสันสดใสด้วยนะ จากนั้นก็เทคเกลกสีฟ้าของเราลงไปเจ๋งใช่มะมฉันคิดว,ว่าสุดยอดมากเลยหนูน้อยต้องดีใจแน่นอนหวานกว่าันนี้แะต,ต้องแต่งอีกนิดหน่อยเธอชอบมันม้ยสวยงามมากฉันทำเสร็จแล้วเตงได้เห็นสีน้ำแสบตานั่นไหมทำไมฉันก็มาอยู่ร่วมกับคนพวกนี้ด้วยฉันคิดว่าเธอคงรู้ว่าฉันจะทำเกโก,โกแบบไหนนะ โกโก้สุดเข้มข้นลงในแก้วโบสแล้วก็เพิ่มเครื่องประดับและหนอนที่น่ากลัวมันก็แค่เยลลีนนะไม่ต้องกลัวหรอกพร้อมแล้วในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยหนูน้อยเธอเพิ่มหรือยัง <S <S ให้แล้วหนูพร้อมเสมอข้าแก้ดูน่าอร่อยมากก็กแกันิสโดใส่สุดๆอีนี่นเป็นคนทำมันอย่างแน่นนอน อร่อยจังเลยอ๋ <Wow. S 1> อแล้วอันนี้คือคนยอดเทระของหนู <Wow. S 1> โกงก้อของคุนยอดอร่อยเสมอเลย <Wow. S 1> อ๋อเบสเดย์ Wednesday อีกแล้ว oh <my> กระโหลกที่เธอชอบน้ำมันรังกันขอนเกลีย่ยและโกงก้ออร่อยมากเลย <Okay. S 1> แต่หนูต้องเลือก hmm. แก้วนึงนะสิงั้นหนูเลือกแก้วนี้อันนี้